เฮ้ย
สวัสดีครับ
พอพอ
สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ
หมุนเออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้เป็น อี พี สอง ของการ
การทำ
ทำราวนิ้วโน้มหรือว่า เสริมเหล็กนะครับ
อันนี้ช่างช่าง
ใบเสริม
ช่างจ้างมาจากที่ไหนครับ
ใบเสริมราวนิ้วโน้มนะครับนี่
ไกลอยู่ครับช่าง
อันนี้เป็น
ช่างมาจากทางไหนครับนี่
เป็นช่างใหญ่นะครับ มาจาก อำเภอศรีขอรภูมินะครับนี่ ตัวนี้จะเสริมเป็น เอ่อนิ้วโน้มด้านข้างนะครับนี่ทั้งสองข้างเลยครับ ซ้ายห้าขวาห้า ใช่ไหมช่าง
ครับผม
ตัวนี้เราจะตัดความยาวเท่าไหร่ครับช่าง
อยากรู้อยากรู้บาทไหม
ความความยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้นี่ อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
สิบสองครึ่งครับ
สิบสองเซนบ่สิบสองมิลบ่ สิบสองนิ้วหรือสิบสองอะไร
สามสามสามสิบเซนครับ
สามสิบเซน
ประมาณสามสิบเซน ยะข้างละสามสิบเซนครับ
ใส่ใส่ไว้เพื่ออะไรครับนี่ใส่ไว้
เพื่อเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ
ฮะ เพื่อโน้มเพื่อเกาะข้าวล้มเหรอ
ใช่ครับ เอาล้มข้างๆมันนะครับ
<laughs> ข้าวล้มข้างๆ อืม
โอ้เดี๋ยวเรา
นี่มีช่วงประกอบครับอันนี้เชื่อมใส่ เชื่อมใส่ราว โดยที่เราจะทำสีใหม่
ช่างประกอบ
นะครับ
ยังไม่เข้าเลยครับ
อยู่ในช่วงประกอบครับ นี่ อันเดิมนี่มันจะห่างจากจากปากนะครับอันเดิมนี่ นิ้วเดิมนี่มันจะจะห่าง นะครับในตอนนี้ เราเสริมตัวเหล็กตัวนี้ไปนะครับ
อะไร
อย่างเช่นเราเปิดเราเปิดเราเปิดปากเราเปิด หน้าเกี่ยวด้านเอาวนซ้ายนะครับนี่อย่างเช่นข้าวล้มใส่ข้างหน้านี่ ผมว่าตัวนี้น่าจะช่วยเกาะขึ้นมาได้ครับเพราะว่านิ้วเก่ามันมันมันโค้งเข้าไปข้างใน ตัวนี้นะครับ ใช่ไหมช่างใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้นี่นะครับ คนไม่ต้องเดินเกี่ยวเลยครับเนี่ย
แล้วนิ้วตัวนี้
อันนี้งิ้วโน้ม
อันนี้นิ้วโน้ม โอ้
นอนเชียง
เกือบเสร็จแล้วครับ
ไอ้มันคันยังไอ้ตัวนั้นน่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ไป เฮ้ยน็อตหลุดเลย ช่างช่าง เดี๋ยวไปก่อนนะ
กรอบออกมาก็จะเป็น อ่าแบบนี้ครับนี่ อันนี้ทำเองครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับนี่ ลงทุนไม่แพงครับ
เหล็กลงทุนไม่แพงแต่เหล็กแพงครับ
อืม ซื้อมาไม่แพงครับกรอบแพงเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ